กูต้องการอยากพูใบนี้ดูขอดูหน้าตาหน่อยเชื่อใครดีวะ
มึงก่อนดิ
ดูหน้าตาด้วย
มึงจะได้รู้เออ
ตัว
เออ
ตัว
อาการมันเป็นยังไงฮะ
ไม่ใช่ทอง
อาจจะโกหกก็ได้
จบง่ายไปปะ
จบแล้วดิ
เอ้ยซาโบมันจะไม่ทำงานเลยเหรอหรือว่าซาโบมาทำงานไปแล้ว
ซาบอยไม่
มีสิทธิ์ด้วย
แล้วแต่
ตีปาก
ตรงอีกใบเดียวแล้วนะ
จบแล้วนี่
มึงมีเหรอ
เออกูมี
เออมึงมีเหรอ
เฮ้ยแม่
มึงมีเหรอ
อีเจนะ
และนี่คือรายการ
ฮะ
ทำเป็นเล่น กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกมซาโบทัวร์
ซาโบทัวร์
แล้ววันนี้การที่เรากลับมาเล่นเนี่ยทีมเดิมๆมันก็จะน่าเบื่อไปวันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษมาอีกหนึ่งคน
พิเศษสุดๆไม่คุ้นหน้าเลย
พิเศษพิเศษอีกแล้ว
มาทุกวีค
กับน้องเมจิครับ
จริงๆแล้วหนูคือ
สมาชิกช่องเรียบร้อยแล้ว
พนักงานประจำ
ก็เกม Saboteur นะครับในวันนี้เรามีกัน7คนในกองเนี้ยมันจะมีซาโบ3คน
โอ
สามคน
และค้นดี5คนฉะนั้นอีกใบหนึ่งเราจะไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือเป็นซาโบ
โอเค
อาจจะมีซาโบในกลุ่มเรา3คนหรืออาจจะมีซาโบแค่2คน
เออ แต่อย่างน้อยซาโบมีพวกแล้ว
<laughs> ก่อนหน้านี้มีพวกก็เหมือนไม่มี
เหมือนแล้วเหงา
ก็ไปดูกติกาซาโบทัวร์กันเล
เย
ย
้
กติกา saboteur แบ่งผู้เล่นเป็น2ทีมคือ saboteur และคนแคระธรรมดาโดยทีมคนแคระจะต้องขุดเหมืองในระยะทางยาว7ใบให้ไปเจอกับทองให้ได้แต่ถ้าหากผิดพลาดดันขุดไปเจอกับก้อนหินทีม saboteur ก็จะชนะไป โดยในส่วนของการ์ดเอฟเฟกต์ ก็จะมีการ์ด map ใช้เพื่อเช็คว่าการ์ดใบไหนเป็นหินหรือทอง การ์ดทำลายทางสามารถทำลายเส้นทางที่ขวางเราอยู่แต่หากต้องการขุดต่อก็จะต้องเชื่อมกับเส้นทางที่ทำลายไปซะก่อน และก็จะมีการ์ดเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ใช้ skip การขุดของผู้เล่นได้อีก3แบบ หากต้องการแก้เอฟเฟกต์นี้ผู้เล่นจะต้องหาการ์ดแบบเดียวกันที่เป็นสีเขียวมาแก้โดยผู้เล่นทุกคนสามารถแก้ให้กันเองได้ทั้งหมด ในแต่ละ turn ผู้เล่นจะต้องลงการ์ด1ใบและจั่วเพิ่ม1ใบก็จะถือเป็นการจบ turn
มาเริ่มเลยดีกว่า
มาเลือกเลยคนละหนึ่งใบ โอเคน้องทีเริ่มก่อนนะครับไป
มันอ่านไพ่กูไม่ออก
อย่างนี้เลยกัน ไป
อ่า
ว้า
เฮ้ยกลางๆก่อนฮะ
กลาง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 
กลางกลางอ่ะงั้นผม ต่อให้
อ่า
ให้มันมีทางเลี้ยวให้มันมีทางเลี้ยว
เรายังไม่รู้เส้นทางเลยว่าเราจะไปทางไหนอ่ะ
อ่ะกูต่อไว้กลางๆไว้ก่อนไง
มกเปิดดิ
เฮ้ยคือเรามาต่ออย่างนี้
นะ
ไม่ได้แนวนอนเป็น
ไม่ได้
อ่ะก็ต้อง
แนวนอน
อ๋อ
ต่อตรงแนวนอน
ต้องต่อตรงต้องต่อตรง
นี่มานี่
โห
ไปทางนี้บ้าง
โอเค
ชิปหายแล้ว
ขยายก่อนขยายก่อนขยายก่อน
ของหนูไปทางนี้บ้างก็ได้
เอ้ย
เฮ้ย ไม่มีใครจะเช็คเลยเหรอวะ
มันยังไม่มีเลย
มันไม่มีไง
ใครแม่งสับว่าไม่ได้ไพ่เลย
ไอ้เหี้ย
มึงอะไร ชี้กูก่อนเลย
เฮ้ย
ไป
เลี้ยว
แล้วไพ่
มีหลายทางอ่ะ
เช็คมีกี่ใบเนี่ย
โบ
ไพ่เช็คมันน่าจะมีประมาณ
พี่โบ
5-6 ใบ
ผมเช็คแล้ว
ใครก็ได้เช็คเอ้ย
เฮ้ย
ซาบัวเช็ค
ให้มันไอ้นี่หน่อย
อยากรู้
อยากรู้เหมือนกันเลย
ตรงนี้ดูท่าจะไปง่ายสุด
เอ
เอ้ย
เอ้ยจริงหรือเปล่า
้ ย
กูชอบอาซาบัวเช็ค้
โอ ไม่
ไม่ใช่ทองนะ
ไม่ใช่ทอง
จริงเปล่า
พ่อลืมจั่ว
สีอะไรสีอะไรฮะสีอะไรมันคือสีอะไร
มันคือแบบมันเป็นดิน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันเป็นแค่ดินเฉยๆนะ
มันเป็นดินแข็ง
แสดงว่าฝั่งนู้นไม่ใช่แล้วถ้าเราจะเชื่อเขานะ
เฮ้ยต้องซ้ำผมคนชอบซ้ำ
กูบอกว่าไม่ใช่มึงดูให้อื่นเถอะเชื่อกู
ก่อนอื่นกูหาการ์ดก่อนเดี๋ยวกูซ้ำเอ้ย
อ่ะ อันนี้แม่งดูมัน
ไม่ใช่
เชื่อมได้ปะเนี่ย
ไม่รู้
ไปเช็คกันอื่นเลยไปเช็คกันอื่น
ไปเช็ค
เลย
จริง
ขอเช็คตรง กลางก่อนแล้วกัน ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป
อืม
เป็นทางลูกผู้ชาย
เป็นไงครับเป็นไงฮะ
มันอร่ามมากเลยอะเข้าตามเลยเมื่อกี้
โอ้โหช่างจ้าซะเหลือเกิน
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
หินอาจจะมีออร่า
แต่ต้องไปขัดก่อนเนี่ย
เฮ้ยพี่ดีเอาไงพี่
อ่ะ ต่อไป
เฮ้ยอันนี้มันหินนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะ
ตันนะฮะ
กูยังไม่เชื่อมึงไง
เอ้ย
กูก็ต้องต่อไว้ก่อนดิ
พี่มองมาในตาผมดิ
มองมาในตา
ตาแดง
ความจริงล้วน
อ่ะผมยังไม่เชื่อแต่ผมขยายเส้นทางก่อน
ให้ไปกว้างๆกันใช่ไหม
ให้ไปกว้างๆ
ใช่
ๆอย่างเนี้ยไม่มีพิรุธพี่แต่อย่างเนี้ย
มันก็ยังบิดได้หรือ
ไง
บิด
เปล่า
ไปฝั่งนู้นได้ไง
แล้วตรงนี้บิดง่ายกว่าไง
ได้หมดแล้วแต่มึงจะเชื่อไอ้ เอ้ยโอ้มึงเช็คดิ
เช็คตรงนี้มึงบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเช็คตรงนี้ก็ได้
มึงเป็นอะไรวะมันมีแบบนอกจากซาโบกับคนธรรมดา
ซาโบคือร้ายแล้วไอ้ยี่นี่ร้ายกว่า
คนรับเหรอโอเคตาจิ
ตามเมจิครับ
เลี้ยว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 
เลี้ยว เมจิคือเชื่อใจพี่ปอนเต็มที่แล้วตอนนี้
อยากซ้ำว่ะไอ้ที่ว่าไม่ใช่ทองอ่ะ
เอ้ามึงไม่เปิดที่เขาบอกว่าทองอ่ะ
จะได้รู้ว่าทองจริงหรือเปล่า
รอเสกก่อนรอเสกก่อนรอบหน้ามันมาเลย
โอเคโอเคโอเค
โบ
อันนี้อ่ะ ไปไหน
ไป
แสดงว่ามั่นใจตรงนี้แล้ว
แปลว่าอันนี้คือไม่แน่นอนใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้แน่นอน
เช็ค
ไม่มีใครเชื่อ
เราเลี้ยวไปทางอื่นก่อนไหม
ไม่แต่ว่าอันเนี้ย
คือมันไป
อันนี้หิน
ใช่
อันนั้นหินแน่นอน
แต่ว่าถ้าใครมาทางนี้แสดงว่าแม่งซาโบแน่
ไม่แต่ก็ไม่มีใครพุบไงว่า
ถูกใช่ไม่มีใครพูดพวกคุณเลย
อ่ะเมื่อกี้ตาใครนะ
นี่ตาผม
ตาดิวตาดิว
ผมจะสร้างความ
เราฉาน
ไม่น่าสัตโล
หรือว่าเราฉาดวะ อยากจะสร้างความมั่นใจให้ทุกคนนะแต่มันอาจจะเล้าฉาดก็ได้ ปิดแม่งเลย
เอ้ย
ตรงนี้ไม่ใช่ เชื่อผม
อ๋อ
ก็ปิดเลยปิดทาง
แต่ถ้าใครเป็นซาโบอ่ะเชิญทางนี้ครับเชิญ
เฮ้ย ฟังดูดี
การที่ลงก็ได้
นั่นน่ะดิไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่แน่ใจซะแล้ว
เล็งอะไร
เล็งอะไรอ่ะ
กำลังหาดูว่าไอ้ที่เรามีทางละสองใบไอ้เนี้ยมันจะออกไปไหนได้บ้างแต่เรายังไม่รู้ว่าใครคือซาโบไง
แต่ถ้ามึงมั่นใจว่าทองมึงก็ตรงไป
แต่กูตรงไม่ได้
อ๋อมึงก็ปิดทาง
ก็เปลี่ยน
หรือไม่ก็ทิ้งการ์ด
งั้นก็ทิ้ง
ทิ้ง
ไปทิ้ง
กดเลย
ผมขอทิ้งครับ
ไม่กล้าไม่ใครกล้าเดินต่อตอนนี้
มันมีแต่การที่มีประโยชน์อ่ะ
กูต้องการอยากพูบ ใบนี้
มี
แล้วมึงมีไหมล่ะมึงพูดอยู่นั่นอ่ะ
มีว่ะ ไม่รู้จั่วได้ตอนไหน
พูบสิพูบสิ
พรุบหน่อยพรุบหน่อยพรุบหน่อย
หรือจะใบนี้เดียววะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
เชื่อใครแค่นั้นแหละ
เชื่อปะล่ะ
ขอดูหน้าตาหน่อยเชื่อใครดีวะ
มึงเปิด
ดูหน้าตาด้วย
มึงเปิดแล้วมึงก็จะรู้
เออ
อาการมันเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่ทองไม่ใช่ทอง
ว่าแล้ว
แล้วนึงนะไอ้นี่บอกทองไอ้นี่บอกไม่ใช่ทองมันอาจจะโกหกก็ได้ ฉะนั้นถ้ามีคนที่สามพูบเนี่ยจะรู้เลยว่าสองคนนี้ใครโกหกเพราะซาโบก็โกหกได้นี่
แต่เนี่ยไม่ใช่ทอง
นะครับไม่จริง
ชิบหายแล้วก็หนูก็กดดันนะเดี๋ยวว่าจะให้ไปทางไหนต่อ เรายอมอ้อมกันไหมทุกคน
ไม่แต่ใบไหนคือทองถ้าอย่างนั้น
ไม่มั่นใจอ่ะ
เพราะทางนี้โดนปิดแล้ว
ใช่
หรือไม่เราก็ต้องทำลายทาง
เราก็ต้องหาจะเป็นโค้งก็ได้
อ้อมไปอ้อมไป
อันนี้เลยไม่ต้องไปเลยไม่ใช่ทอง
ขอไม่พูดอะไรแล้วกัน ไม่มีอะไรจะพูด
เลยพูดเลย
เดี๋ยวผมพาอ้อมเดี๋ยวผมพาอ้อมเอ้ยแต่ว่าถ้าเราวางตรงนี้ไปถ้าซาโบมันวางตรงนี้
ตึ้มเลย
เอ้ย
ทางที่ดีควรทำไมท่าทางพี่เอา
กูไม่อยากได้ทองไงไม่อยากได้ทองไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ใช่
นี่หลุดอย่างนี้เลยเหรอ
ว้าว โบอ่ะ คิดหนักมากเลยแต่โบตัดสินใจแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ซาโบชัวร์เลยเนี่ย
พี่บอลบอกว่าอันนั้น
อันนี้ทอง
อันนี้ไอ้
ไม่ใช่ทอง
ทองไงไม่ใช่ทอง
ต้องไปทำไม
จะไปอะทำไมอะ
ลาดิว
เปิด
เปิดเก่งอะ
เปิดตรงกลางเช็คให้กูหน่อย
แต่ตรงกลางเพื่อน
ถ้าเกิดเปิดตรงกลางแล้วจะได้รู้เลยว่าใครโกหก
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่เจอเพื่อน
เดี๋ยวก่อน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  อาจจะซาโบสองคน
อาจจะซาโบสองคน
ถ้าพี่ปอนแค่วางไปอ่ะมันจบแล้วเว้ย
เฮ้ยเขายอมรับ
ก็ยอมรับไง
เขายอมรับ
แล้วไง
การมาไม่ได้ยอมรับ
ยอมรับ
เฮ้ยสามัคคีกันหน่อย
นี่ว่าจะไม่ต้องยอมรับ
ทางเดียวกัน
เฮ้ยเครียดจังวะ
ไอ้เหี้ย ยากว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูรู้ความลับกันไป
อ่ะพี่เชื่อไหมเชื่อไหมว่าทอง
ไม่ตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าไปไหนคือทองถูกปะเพราะ
ผมรู้แล้ว
รู้ได้ไง
มันพูดได้
มันพูดได้มึงเล่นไม่ได้ ไม่
ไอ้เหี้ยผิดเกม
ไอ้เหี้ย ไม่รู้
ทุกทางทุกทาง
ทาง
เฮ้ยแม่งสุดยอด
ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนจบอ่ะตาคุณ
กูมีเฮ้ยมีทุบเหรอ ทุบมา
ผมเชื่อว่าเพื่อนผมเป็นซาโบผมไม่เป็นหนึ่งในนั้น
ว่า หนูแบบ
ที่บอกเมจิเป็นซาโบคนกูเลิกเล่นเลย
ไอ้ตัด ไม่น่าเชื่อคน
ยอมรับแล้ว
ว่าเป็นซาโบ
ว่าเป็นซาโบแล้วมึงกับกูรู้ดีว่าใครเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออทุกอย่างมันครบ
มึงต้อง ไม่แก้ก็ทิ้งไพ่
ใช่
มึงไม่มีอะไรช่วยตัวเองเลยเหรอมึงช่วยตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
มึงหยุดพูดคำนี้
ไม่มีอะไรแก้เกมดีกว่าพี่ไม่มีอะไรช่วยตัวเอง
แล้วก็ตามไม่จริง
โอเคตอนนี้ทุกคนสงสัยอะไรไหม
สงสัยอะไรไหมคือ
แบบว่า
เราอะสงสัยอะไร
ไม่จริงสงสัยว่า
เราอะสงสัยอะไร
อยากดูเหลือเกิน
เชิญเชิญ
เชิญ
เชิญครับ
ตอนนี้คือดิวบอร์ดเนี่ยหินอันนี้คือหิน
คือใบเนี้ย
เราบอกว่าอันนี้คือทองสองคนนี้เขาบอกว่าอันนี้คือหิน
ใช่
คือซาโบมันชัดแล้วว่าสองคนเนี้ยบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ทอง
ใช่กูไม่ใช่ซาโบ
ใช่ป่ะไม่ใช่นี่สองคนนี้
ร้อนตัว
ร้อนตัวทำไม
ร้อนตัว
กูแต่จะเชื่อมึงอยู่แล้ว
แต่ถ้าเราเปิดเนี้ยเราก็รู้เลยนะว่าใครคือซาโบบ้าง
ใช่
ไม่แต่ตอนนี้คือไม่มีใครเห็นทองจริง
ยังไม่มีใครเห็นทองตอนนี้อยากให้เห็นทองก่อน
ๆ
ดูคนเดียวนะดูคนเดียวนะ
จะบอกโดนซาโบโดนซาโบอีกคนไหมเนี่ย
ยังไงฮะ
เป็นไงฮะ
มองไวมากเลยดูปะเนี่ย
ก็อารามอยู่
จูหนึ่งใบโบ
โบนะ
จัดการสิ
พี่ไม่หลอกหนูใช่ไหม
ไม่หลอกกูเป็นผู้เดียวกับมึง
ระดับดีแล้วเขาไม่หลอก
ซาโบจะหลอกกันเองทำไมวะ
ตีปาก
คนอะไร
กูไม่ชอบซาโบตอนนี้
เอาเร็วโบไป เหลือใบเดียวเว้ย
แต่ก็ชนะแล้วมีปลดล็อกไหม
อยากเล่นเหรอ
ไอ้นี่มีบทร้องไหมมีบทร้องของพี่ป่ะ
ผมมีของพี่
เออมา
เลยนี่เหลือกี่ใบอ่ะ
เหลือใบเดียว
ตรงนี้อีกใบเดียว
อ๋อ
หนึ่งใบผมถึงเลย
บล็อกได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรกัน
โอ้ยบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งั้น ทิ้ง นี้
เดี๋ยวว่า
มา ที่อะไรไม่ได้ก็เลยต้องอย่างนี้แหละ
ก็ กูอยากจะบอกว่ากูมีไพ่แก้นะ แต่กูไม่แก้กูบอกอีกคนนึงแล้วกัน
พวกคุณดูสิ้นหวังกันมาก
นี่เรา กำลังจะแพ้แล้วเหรอเนี่ย
มันจะจบแบบนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยแหละ รสชาติความพ่ายแพ้
กูมีใบแก้มึงด้วย
กลับใจไหมล่ะ
เราบอกกลับ
ตามเมจิก่อนเมจิก่อน
ขอยื้อชีวิตต่อ
เมจิจะแก้ตัวเองไหม
จริง
อ๋อจริงจัว
โอเคในกรณีไพ่หมดกองแล้ว
ก็คือเล่นไพ่ในมือให้หมด
บ้าบอที่สุด
ทำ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 
ทำทำทำ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้ว มาดูว่าตรงนี้คือทองหรือไม่
ครับ
ทองนี่กูหาลั่นเลยนะ
1 2 3ปั๊บหิน ซาโบมันไปชนะซาโบเปิดตัว
ทำ
ทำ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 ไอ้ตอนแรกคือกลับมาแบบว่าเห็นดิวบอกอันนี้คือหินใช่ไหม กาหลอกอันนี้คือทองแต่แบบเราเลยจะหลอกไงดีวะจะหลอกหรือจะตามดิวไปดีวะแบบเฮ้ยอันนี้บอกว่าเป็นทองไปเลยกันคนจะได้บ้วยไปทางดิวว่าดิวคือซาโบไง
แต่ชนะแล้วพูดเก่ง
โอเคตาได้ซาโบชนะไป มาครับ
เมจิอยากเริ่มก่อนเปล่า
ได้งั้นพูดคำว่าแมปสิ
เอาซี่
ไปไหนครับ ปั๊ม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 
เป็นครับเราจะเป็นแผ่นเดียวกันนะ
พัทยาน้อย
หินน้อย
คือพัทยาแหละแต่อุบลเรียกว่าพัทยาน้อย
แล้วพัทยา
แล้วไม่เกี่ยว
มันมีหินมันเป็นทะเล
อ๋อเป็นหิน
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
สรุปว่าเป็นหินเนี่ย
หิน
โอเค
หรือเปล่า
จะไปไหนต่อดีวะเนี่ย
มันคือหินแล้วก็ไปที่อื่นก่อน
เชื่อเราหน่อยดิ
เริ่มอีกแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
อ่ะที
กลางกลาง ไปได้ทุกที่เลย
คนดี
คนดีแล้ว
พัทยาน้อย
ดู
เขาเปิดใบนี้ไป
เป็นหินหรือเปล่า
หินไง
พัทยาน้อย
สรุปหินนะ
พัทยาหน่อย
หิน
แน่
มึงจะเปิดลองดูอันอื่นก่อนไหม
เปิดไปแล้วเป็นหินไง
เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนนะ หินโอเค
โอเคงั้นแล้วมาตรงกลางเป็น
ตรงกลางคือทอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนั้นคือทองหรือเปล่าแต่นี่คือ
ตรงกลางอาจจะคือทองก็ได้
แต่พอบอกคนที่สามแล้วเป็นหินดีกว่าไม่เอา
ไปกว้างๆหน่อย
โอเค
นี่อ่ะ งั้นก็ไปตรงนี้ก่อนละเอ้ยไปได้ปะ
ได้
ได้
แทมแทมแทม มัม
เฮ้ย
ตรงกลางไหมตรงกลางไหม
ตลกเลยนะ
จะได้รู้เลยว่า
จะพูบใครหรือว่าจะตรงกลาง
ตรงกลาง
สนุกเลยตลกเลย
อะไรอ่ะ กูกลัวคำตอบมากเลย
ทอง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มันรู้สึกแบบมันสามคนตอนนี้
มันสามคนคือไม่มีใคร
ไม่มีใครพูบใครเลย
ไม่ตอนนี้คือเราสามารถเช็คได้ว่าตัวนี้คือทองหรือเปล่าเราจะได้พูดเลยว่าโบคือทองไหม แค่นั้นเลยตอนนี้โฟกัสแค่นี้กันเลย ดูดิวครับ
ตอนนี้ยังเชื่อใจใครไม่ได้แต่ว่า
ไปก่อน
จะเปิดทาง
หินฮะ
อันนี้หิน
ไม่จะได้พูดอะไรบ่อย
พูดอีกแล้วเหรอ
ไม่พูดแค่จะดักทางเฉย
ใครเป็นเยอะที่หายอ๋อโอเคงั้นเป็น อันนี้ จะได้ยาวๆ
ผมเนี่ยไม่มาตรงนี้แน่ๆผมฉะนั้นผมจะมาอย่างนี้ ก็คือกั้นเลย
เฮ้ยซาโบ เปิดเผยหน่อย
ทำไมพูดเป็นมาอย่างนี้อ่ะ เพื่อเปิดขยายโอกาส
โอเค
เป็นไปได้
ทิ้งก่อน น้อยอ่ะ
น้อยแล้ว ผมปะ
อ่ะ
ดิวครับ
พูดเหมือนมี
แต่ก็
เฮ้ย
เราเชื่อใจเธอนะโบ
เฮ้ยเหลือสองใบแล้วนะ
ผมบล็อกทางดีกว่า
บล็อกทางกลางโอ้ จริงๆต้องได้แบบอีกสักอันถึงจะ
แล้วก็พูดว่าตรงกลางเป็นทองหรือเปล่า
ต้องพูดได้
เฮ้ย
มาว่ะ
แอคทำไมตั้งนานเนี่ย
เกิดได้ไง
ได้อะอยากปุ๊บใคร
ใคร
อ่ะปุ๊บ
อ่างทอง
อืม
ตอนนี้
ไฟนี่แหละชัดเจน
ผมว่าผมรู้แล้วว่าใครเป็น
ทอง
โอเค ถ้าเขาว่าทองผมเชื่อใจเขาได้เพราะผมมีทางตรงไง
ตรงไปเลยเพื่อน
ก็ตรงไปเลย
ตรงก็ตรงอีกใบเดียวนะ
จบแล้วนี่
จบง่ายไปปะ
เฮ้ยซาโบมันจะไม่ทำงานเลยเหรอหรือว่าซาโบมาทำงานไปแล้ว
อุ้ย มี10
แล้วแต่เลยปะโอ้เปิดแมปเลยปะ
ตาที่ไม่มั่นใจ
กลัวเกมมันตึงแฮ่ ลงได้ป่าวะ
ได้
ได้
มึงจะลงตรงไหน
มึงจะลงตรงไหน
จะลงนี้ใช่ไหมล่ะ
จะลงไหน
ฮะ
อ่ะ
มึงลงดิ
อย่าบอกนะ
มันจะได้ยาว
อุ้ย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 
ไม่จีแล้ว ไอ้
เฮ้ย เอา ว่ะเอาว่ะ
เอาหน่อยกูขอเปิดหน่อยละกัน
อ่ะแสดงว่าฝั่งเนี้ยไม่ใช่แล้วแน่นอน
นะเมจิเปิดนี้ไปใช่
ใช่ แต่ผมมั่นใจว่าอันนี้หิน แต่ผมไม่รู้ตรงกลางตอนนี้
ซาโบอาจจะมี3ก็ได้
เพราะตอนนี้มันเผยมา1
ใช่
ชี้ดีนะ
ร้อนตัวเจอาโบ
ผมอะนะอยากให้มันยาวๆเพราะงั้น
อะไร
ใช้ให้มันหมดจะได้ตัดความหวังทุกคนซะ
ต่อให้มึงถืออ่ะ
ก็ไม่ช่วยอะไร
ไม่ช่วยอะไร
อ่ะ
ก็ดูให้มันแบบ
แล้วบอกพี่ทีว่ามันคืออะไร
ทอง
ก้อนดำใช่ไหมล่ะก็แค่ใช้ให้มัน
เออ แต่แม่กูอ่ะน่าเชื่อถือแล้วตอนนี้
หมด
จวด
นิ้วปะ
ดูไป
ตามอยหรือเปล่า
มือสั่น
อันนี้ ไอ้ไม่มีไพ่
อ๋อยังให้ทางเลือก
อ๋อยังไม่มี
ไอ้ทำไมอ่ะ
ตะปอน
ยังไงวะ
เดี๋ยวถ้าผมลงคุณจะรู้เลยว่าทำไมผมถึงแบบคิดหนัก
ลองดู
อุ้ยหนักจริง
ยัง
อ่า
คือผมจะวางตรงนี้แต่ถ้าผมวางตรงนี้คุณบล็อกตรงกลางไง มันก็เลยคิดอยู่ผมควรวางยังไงดี
ก็วางได้
วางได้ไม่มีปัญหาแล้วผมแต่ว่าแสดงว่ามันทำให้ซาโบมันพุ่งไปทางฝั่งซ้ายได้
ใช่ไงคือผมมีใบแค่นั้น
ทำไมคุณไม่ทิ้ง
ความอ่ะ
ก็อยากเล่นนะ
อยากเล่นเฉย
เอาชิบหายแล้ว พิธีถ้าเรามัน1 2 3 4 5 6แล้วนั้นถ้า พิธีนั้น เอาชิบหายแล้ว
พี่ กูว่ามึงแม่งเลย บอกเลยว่ามันไม่มีไพ่แก้แน่เพราะไพ่แก้อยู่ที่กูหมดแล้ว
อีกแล้ว
แล้วมึงก็มีไพ่ทางด้วย
โอเค ไป น่ากลัวได้เกิด อยู่ข้างกูเลยพี่ไม่แก้ผมจะบล็อกให้ทุกคนเลย
ฝากบล็อกด้วย
บล็อกให้ทุกคนเลย
มันต้องทิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที
อ่า
กันทางมาหน่อย
ผมมีทำลายทาง
จะทำบัตรเรื่อง
ทำไมทางไหนครับ
โอ้
ใจจะขาด
ว่าไม่คน
จับพระแน่นเลย
ไหนพระมึงวะ
ไม่ได้
อะไม่มีอะไรเนี่ย
ไอ้แต่ผมตรงไปได้อีกหนึ่งนะเมื่อกี้พี่โจได้
เฮ้ยโอ้โหยินดีด้วยครับ
ก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่ะกูก็ทิ้งไพ่แก้แล้วกัน
ว่าไม่ทำลายทาง
ไม่มีอะไรเลยเพื่อนไอ้เหี้ยทีจะแกล้งพวกมึงเดียว
บล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่ม
คนไทยไอ้มึง
คนไทย
คนไทย
มึงซาโบ
กูไม่ใช่ซาโบ
บล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่มบล็อกหลายๆรุ่น ย้ายมาเล่น
ไป
อ๋อหนูทิ้งก่อนหนูทิ้งก่อนเอาทิมใบหนึ่ง
ไม่มีทางตรงเลยเหรอ
ไม่มีเลยจริง
เรากำลังเข้าขั้นวิกฤต
ๆใช่ต่อให้เราเป็นรู้ว่าตรงไหนเป็นทอง
ซาโบ
ชิบหายแล้วช่วยด้วย
พวกคุณก็เปิดให้ผมสิผมจะได้ช่วย
ไม่
ตรงหนึ่งเลยอ่ะตรงแค่เดียวเลย
ตรงดิ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่มีแค่เดียวเลย
งั้นผมทำลาย เชิญตรงได้เลยพี่
เก่งมาก
ตรงมาเลยครับ
บับเขาให้
ไม่ต้องทำลายก็ได้ทำลายแต่นี่ผมตรงดิ่ง
คุณไม่เป็นไรแต่เรา
เหลือแค่อันเดียวแล้วเนี่ย แต่ผมไม่มีตรงไปทางนั้นอ่ะ
ผมก็ไม่มี
ทุกคนโฮไว้ผมมี
ไอ้เหี้ยแล้วสั่งเสียเวลาทำลายทางเลย
ทิ้งแน่
กูก็ต้องทิ้งดิไม่มีเหี้ยอะไรให้เล่นแล้ว
มึงมีเหรอ
กูมี
เออมึงมีเหรอ
เฮ้ย
เอามึงมี
เอาไปเอาไป
ใจหายใจคว่ำ
ใจจะขาดกูคิดว่ากูเจอเพื่อน
ก็สุด
มึงไม่มีแบบพลิกกลับไปอีกรอบเลย
ก็เป็นร้านบอสเลย นี่ก็บอกมา
อยากเล่นใช่ไหม
เกมเจอรับบอสตัว
เอาไปเล่น
เฮ้ย
โอ้ยอุตส่าห์แก้นี่เขาเยอะเยอะหยันเยอะหยัน
น้องชาย
ไป ไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ดูก่อน
ใบนี้เป็นทองหรือไม่ดูพร้อมกันนะครับ
3
2 1 ตับเข้าไป ตะโบคอยตัวมา
สมอยงับ
ผมเป็นคนดีครับ
พัทยาหน่อย
คนที่มีพลังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ที่เปิดมันเป็นซาโบที่หา
ซาโบ
ช่วยด้วย
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้เป็นตลกอันนี้ด้วย
โคตรแย่
ใจหายวะ
เห็นแบบขอบๆนี่ไง
เกือบได้ซีนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อ่ะจบแล้วครับกับเกม
ซาโบทัวร์
ก็ถ้าใครชอบเกมอะไรประมาณนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้
แนะนำมาได้
แนะนำมาได้ว่าเอ้ยพี่มีเกมแนวแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นอีกเกมนึงที่ลองเล่นหน่อยอะไรอย่างงี้
ครับ
คลิปนี้เมจิมาเล่นครั้งแรก
เป็นไง
จอย
แพ้หมดเลย
จอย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 
จอยจอย
รู้สึกยังไง
รู้สึกทำยังไงให้ชนะวะ จริงๆ
เครียด
ไม่ทำไงชนะไม่พอทำไงให้คนเชื่อด้วย
จริง
กูจะ crazy เลย ก็เป็นเกมหนึ่งที่แบบว่าต้องใช้สมองแล้วก็ยากนิดนึง
แต่ไม่เอาพัทยาน้อย
ไม่ไหวปวดหัวว่ะโอเคก็เดี๋ยวให้น้องฝากผลงาน
โอ้ฝากบ่อยแล้ว
ฝากอีกฝากจนให้คนจำอ่ะ
ก็TikTok นะคะ แล้วก็ IG ช่อง h.hailin ค่ะ
ก็ไปตามน้องได้นะครับที่ TikTok ใช่ไหมแล้วก็
TikTok และ IG ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
IG
Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบจริงๆนี่ก็คือคอมเมนต์มาบอกได้
เราอยากรู้ว่ารู้สึกกันยังไง หรืออยากให้เราปรับปรุงแก้ไขตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และเราไม่ได้มีแค่คลิป YouTube อย่างเดียวเรามีFacebook Reels IG Reels TikTok แล้วก็วิดีโอ short ใน YouTube นะครับ สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันเลยเรามีลงทุกวัน
ใช่
ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายติดตามไปด้วย
ครับ